สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ 20 เมษายน 2563 ก็วันนี้จะมา บอกถึง สิ่งที่เกิดขึ้นในวันศุกร์ที่ผ่านมากับออเดอร์ที่ถือ แล้วก็จะมาอธิบายถึงเรื่องความผันผวนของตลาดด้วยนะครับ ออเดอร์วันศุกร์ที่ผ่านมา ค่อนข้างจะ มีความผันผวนค่อนข้างสูงครับ เรามาดูกันนะครับกับว่า ออเดอร์วันศุกร์ที่ผมทำไว้ วันศุกร์เป็นวันที่ 17 นะครับ นี่ครับ มี 2 ออเดอร์ที่ผมเข้าไป แล้ว 2 ออเดอร์เนี่ย เป็น 2 ออเดอร์ที่ผมไม่สามารถถือยัน TP ได้ครับ เพราะมันมีความผันผวนที่สูงมาก ดูอย่างเช่นล่าสุดนะครับ ทองคำเนี่ย จริงๆ จะบอกว่ามันก็มีความรู้สึกเข้ามา ประกอบด้วยครับ ทำให้ผมต้องปิดออเดอร์ไป ออเดอร์ทองเนี่ย ผมเข้าไปที่ แท่งนี้ครับ ตรงนี้เลย เพราะว่า ผมดูว่ามันเป็น trend sell ใช่ไหมครับ แล้วดูสัญญาณของผม มันเริ่มบ่งบอกชัดเจนว่า sell มันมาครับผมก็เลยเข้า ตรงแท่งนี้ แล้วมันก็สวิงขึ้นไปช่วงหนึ่ง แล้วมันก็ลงกลับมาครับ พอมันลงมาถึงตรงเนี้ย ผมเห็นสัญญาณว่ามันเริ่มอ่อนแรงใน time frame H1 นะครับ พอมันเริ่มอ่อนแรงความกลัวเริ่มมาครับ ผมก็ปิดไปตรงแท่งนี้ ปิดไปแถวๆนี้ครับ มันได้ทั้งหมด เกือบๆ10 ดอลลาร์ แต่แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ มันสวิงขึ้นไป ถึงจุดหนึ่ง แล้วมันก็ลงกลับมาอีกครับ เห็นไหมครับ บางครั้ง เวลาเรากลัว มันก็จะทำให้เรา ลืมกับการที่เราตัดสินใจไป แต่ผมก็ไม่ได้เสียใจหรอกครับ เพราะเราก็ตัดสินใจไปแล้ว เพราะว่าจริงๆแล้วเทคนิคของผมมันเป็นการเล่นกับความผันผวนนะครับ นี่ H4 ยังบอกว่าขึ้นอยู่นะครับ ดูครับ มันขึ้นอยู่นะฮะ แต่ผมไม่แนะนำให้เข้าออเดอร์ เพราะว่านี่อาจจะเป็นสุดใกล้ๆกับสุดเทรนแล้วครับ ก็ไม่รู้ว่าจะจบแบบไหน มันจะยังไปต่อได้อีกไกลหรือเปล่า แต่ผมว่าเนี่ยมันเริ่มไปปลายเทรนแล้ว ไม่แนะนำให้เข้าออเดอร์นะครับ สำหรับทอง แต่ตอนเนี้ย ผมไปเข้าออเดอร์ที่ น้ำมันครับ น้ำมัน time frame H4 เนี่ย บอกสัญญาณว่า sell เริ่มมาครับ และผมจะยังถือไม้นี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะมีสัญญาณว่าอ่อนแรงลงผมจะปิดออเดอร์ ถ้าไม่ถึง TP ผมก็จะปิด เพราะบางครั้งเราก็ต้องมีการยืดหยุ่นในการเทรดบ้างครับ จริงๆมันก็ดีอยู่นะครับการที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน แต่บางครั้งเราก็ต้องยอมรับ กับสถานการณ์ปัจจุบันนั้นว่ามันไม่ใช่เราก็อย่าฝืนมันนะ ความผันผวนมันเป็นอะไรที่บ่งบอกถึงสภาวะอารมณ์ของคน เทคนิคของผมเนี่ยเหมาะกับจุดนั้น เหมาะกับเทคนิคของผมมันเป็นเทคนิคการเล่นกับความผันผวน ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ชอบ บางท่านชอบในรูปแบบที่เป็นเทรนด์มากกว่า บางท่าน ก็เก็บสั้น เทรด sideway มันแล้วแต่เทคนิคนะครับแล้วแต่ความชอบของใคร ก็อยากให้ท่านค้น ตัวเองให้เจอว่าท่านชอบแบบไหน ท่านต้องการอะไร กับตลาดนี้ สิ่งสำคัญนะครับ มีวินัย แล้วก็ หาคำตอบให้ได้ว่า อะไรที่ท่าน ชอบอะไรที่ท่านต้องการจริงๆ ไม้นี้นะครับผมจะถือยาว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะยาวได้แค่ไหนนะครับ อาจจะ 5 ทุ่มของวันนี้ ขอให้ท่านมาดูมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ เพราะผมยังย้ำเหมือนเดิมว่า channel ของผมเป็น channel ที่ โชว์ความจริง ไม่มีปิดบัง ได้คือได้ เสียคือเสีย แล้วอะไรที่ดีอะไรที่ไม่ดีท่านจะได้เห็น ความจริงทั้งหมดกับการเป็น trader ครับ ท่านใดที่มีความคิดเห็น หลังจากที่ได้รับชมไปแล้วก็สามารถแสดงความเห็นได้นะครับผมพร้อมรับ และผมพร้อมที่จะตอบทุกคำถาม ถ้าท่านสงสัย คอมเมนต์ได้เลยครับ ยินดี ก็วันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ อยากจะเข้ามาบอกว่า การเล่นกับความผันผวนมันก็มีผลกับอารมณ์มาก สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีฝ่าวิกฤตโควิด-19 ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ